ทุกคนคุณแม่อารมณ์ถืออะไรคะ
ถือทุเรียนค่ะ
ทุเรียนอะไรคะเนี่ยเขาเรียกทุเรียนอะไร
ทุเรียนหนึบค่ะ
ทุเรียนหนึบนะคะเธอไม่ใช่ทุเรียนเชื่อมนะคะเพราะว่าถ้าทุเรียนเชื่อมมันจะต้องแบบมีน้ำแบบเยอะกว่านี้อันนี้เป็นทุเรียนหนึบเลยทุเรียนหนึบคือว่าทุเรียนที่เคี่ยวจนข้นแล้วนะคะเชื่อมจนข้นแล้วจะได้ชิ้นทุเรียนสวยๆแบบนี้ทูน่ากินมากเป็นชิ้นเป็นแว่นอย่างนี้นะคะนี่ คุณนายอารมณ์เขาขายนะคะคุณอย่างนี้ขายแบบไหนคะยังไงคะราคา
ราคา
จำไม่ได้ค่ะมีสองขนาดเอาหยิบมาค่ะโนน นี่เราบอกให้
อันนี้
อันนี้
500 กรัมค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ500 กรัม
599ค่ะ
เอาทำไมรู้ราคาล่ะ <laughs> เป็นคนกำหนดราคาเองเหรอแล้วถุงเล็กราคา
ค่ะ ถุงเล็ก อันนี้ค่ะ
นี่อันนี้250 กรัม
250 กรัม
ราคาอุ้ยน่ากินมากไซส์มินิ ราคาเท่าไหร่
319ค่ะ
โอ้ตายแล้วเป็นแม่ค้าได้ว่ะราคาเป๊ะเอาอันนั้นหยิบมาอีกทีตี
อันไหนคะ
อัน 599นี่จะได้ประมาณ
อันนี้ค่ะ
4-6 ชิ้นเนาะอันนี้คุ้มอยู่นะอู้น่ากินมากอันเนี้ยสำหรับแบบคนมีงบนิดนึงก็แช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้เท่าไหร่คะ
ค่ะ ได้นานเลยค่ะ
นานเนาะเพราะมันไม่เสียนะพวกทุเรียนหนึบทุเรียนแช่เย็นไว้อยากให้ลองกินให้ดูสักหน่อยได้ไหมกินได้ไหม
ค่ะ ไม่เสียค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะอันนู้นนะลองกินให้ดูหน่อยได้ไหม
ไม่มีช้อนมาค่ะ
<laughs> หยิบเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ได้นะคะอ่ะ นี่
น่าทานมากเลยค่ะ
น่าทานมากจริงๆเธอดูสิหนูไม่มีช้อนเลยเหรอ
เดี๋ยวกำลังไปเอาค่ะ
เดี๋ยวเอาไปเอาช้อนนะคะเนี่ยเธอเป็นชิ้นอย่างนี้เหนียวหนึบอย่างนี้เลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนแล้วเนื้อทุเรียนที่เอามาทำอ่ะเป็นเนื้อทุเรียนหมอนทองเกรด A นะเธอดูชิ้นสิเธอดูความฉ่ำสิ โอ้โหเธอใครที่เคยกินมันหนึบนี่คือบอกเลยว่าชิดซ้ายเลยจ้ะเพราะว่าทุเรียนหนึบมันฉ่ำมัน อร่อยกว่ากันเยอะอ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่อารมณ์ลองชิม อิจฉาแม่ฉันอยากกินแต่ฉันกลัวอ้วนมากเลยทุกคน แต่ฉันก็แอบจิกไปแบบหลายชิ้นแล้วนี่เนื้อทุเรียนแบบอย่างนี้เลย อ่ะคุณแม่ขาไหนลอง อีกสักชิ้นสิอีกสักชิ้นสิ
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> แกงแม่แล้วเธอเบาหวานมา พรุ่งนี้ไปตรวจน้ำตาลด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
อู้แต่ชิ้นมันฉ่ำจริง ใครได้ไป5 ชิ้นนี้นี่คือแบบ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
การันตีสั่งได้เลยนะคะทักแชทมาจ้า